สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่อง ผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อนี้ก็มาหาปู่บุญมีเนาะครับเนาะ หลังจาก แอดไลฟ์สดแล้วแอดก็เลยมาทำคลิปสั้นเอาไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะครับ เอฟ ซี ครับเพื่อว่าสิให้ เอฟ ซี ชม ตรงที่ แอดไปเห็นนะครับเด้อแอด ก่อนเข้าไปไลฟ์สดเนาะครับเนาะ แอดย่างเข้าไปในโบสถ์ครับ เอฟ ซี ครับ เป็นโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณนะครับเด้อ โบสถ์ว่าโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณนี่กะบ่แม่นนะครับโบสถ์สร้างมาใหม่นี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาโดดแล้วบ่ทันได้แล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าพระธาตุเป็นพระธาตุเก่าพระธาตุโบราณครับ เอฟ ซี ครับ สิพา เอฟ ซี เข้าไปชมบรรยากาศด้านใน นะครับเนาะ ไปขอโชคขอลาภจากในพระธาตุครับ เอฟ ซี ครับ เฮาสิมีโชคมีลาภ บ่สิได้เลขตัวใดบ่เนาะครับเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบริเวณวัดของปู่บุญมีครับ เอฟ ซี ครับ งวดที่แล้วของปู่เพิ่นกะเลข ขันน้ำมนต์เพิ่นกะให้มา เก้าเจ็ดแปดนะครับเนาะก็เข้าสองตัวบนคือเจ็ดแปด ครับส่วนเลข ล็อกขามเสียนของปู่เพิ่น ให้มาหนึ่งเก้าโอ้เก้าหนึ่งครับพี่ครับ อ่า แปดเก้าหนึ่งนะครับเนาะก็เข้าสองตัวเก้าหนึ่งแห่งว่าของปูนี่ ทั้งเลขเลขล็อกเลขน้ำมนต์ครับพี่ครับเข้า ทั้งบนทั้งล่างครับพี่ครับ กะนี่คือบริเวณ สถานที่วัดของปูนะครับเนาะเป็นสถานที่ยังร่มเย็นครับ เอฟ ซี ครับต้นไม้ขึ้นหลาย เย็นดีครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้คือเป็น อ่าโบสถ์ โบสถ์หลังนี้มีพระธาตุเก่าแก่อยู่ครับพี่ครับ พระธาตุเก่าแก่นี่ อ่ามันสุดมันยังลงไปเนาะครับเนาะ เขาเจ้ามาขุดเอาของดีบอกง่ายๆว่าคนมาขุดเอาของดี นะครับเพิ่นกะอ่าได้ของไปหลายเพิ่นก็เลยว่าย่านอ่าพระธาตุนี่ทรุดโทรมไปหลายเพิ่นก็เลยมาเฮ็ด พระพุทธรูปกวมพระธาตุไว้เด้อครับเด้ออันธาตุเป็นธาตุเก่านี่ก็สิบ่สูงบ่ใหญ่นะครับเนาะของโบราณนี่ ก็อย่างเฮ็ดอย่างในนั้นก็ซ้ำสูงซ้ำคนยืนนี่ก็แห่งเป็นพระธาตุเก่าครับสิครับอยู่ใต้พระธาตุเก่านี่มี ของดีหลายอันหลายอย่างนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวแอดกสิพาเข้าไปนะครับมาจุดธูปจุดเทียนก่อนครับ เอฟ ซี ครับ ขอจุดธูปเทียนแล้วกสิพาเข้าไปเบิ่งว่าสิมีตัวเลขอยู่ไสสิบ่ได้จุดธูปนะครับเด้อแต่หากว่าขามีเลขธูปอยู่เนาะครับเนาะกสิพา เอฟ ซี เอาเลขธูปผู้คนมาจุดไว้นะครับ เอฟ ซี ครับ ค่าเพิ่นมาจุดไว้ ครับ เพิ่นมาจุดไว้เฮาก็สิเอาเลขธูปตัวนั้นหรือว่าเห็นอยู่ไสก็สิเอาอยู่หั่น ใส่เข้าไปเนาะครับเนาะ อันนี้ครับบริเวณ ทางเข้า โบสถ์เก่าครับเนาะเพิ่นเอาไม้เอาหยังเฮ็ด ครับ เอฟ ซี ครับสมัยนั้นก็ได้ใส่ไม้เฮ็ดนะครับเนาะบ่มีเหล็กมีหยัง พอช่วงหลังมาก็มีเหล็กเพิ่นก็เลยว่าตรงนี้มันบ่มีไฟฟ้า สิได้เอา เหล็กมาออกมาหยังก็เลยใส่ไม้แทนครับ เอฟ ซี ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา พาเข้าไปชมด้านในครับ เอฟ ซี ครับ องค์พระพุทธรูปนะครับเนาะ เดี๋ยวสิ เลาะเบิ่งก่อนครับ เอฟ ซี ครับว่าเห็นอัน มีตัวเลขบ่นะครับเนาะลงพระพุทธรูปเป็นธาตุเก่านะครับเด้อตรงที่เพิ่นเฮ็ดอันแท่นกวมไว้นี่คือเป็นเป็นธาตุเก่า นะครับเนาะเพิ่นเลยเอิ้นว่าพระธาตุนะครับเนาะที่จริงแล้วตรงนี้เพิ่นเอิ้นว่าอ่า เป็นสำนักสงฆ์วัดเป็นพระธาตุอิหยังครับ เอฟ ซี ครับนี่แหละครับ เอา เอาเลาะเบิ่งก่อนครับ เอฟ ซี ครับ ด้านนี้ก่อนเนาะครับเนาะ แต่น้ำจอมปลวกน้ำยังขึ้นมาสิล่ะครับ เอฟ ซี ครับจอมปลวกมันขึ้นมาไหมเอา บาดนี้ แอดมาเห็นตรงนี้แล้วครับ เอฟ ซี ครับ สีดำๆโอ้ คือคือตัวเลขแต่ครับ เอฟ ซี ครับ เอา เอา เอฟ ซี คือคือตัวเลขเนาะครับเนาะก็เลยพา เอฟ ซี เบิ่ง ครับ โอ้ เห็นครับ เอฟ ซี ครับมีสองจุดนำกันนะครับเนาะ เห็นเป็น เลขศูนย์สามเจ็ดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเดี๋ยว แอด ที ซี บอกนะครับเนาะว่าเห็นตัวอยู่หม่องใดเลขสามอยู่ใส่เลขอันนี้ใส่ครับ ตรงนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับนะ ตรงนี้เห็นเป็นเลขศูนย์นะครับ เอฟ ซี ครับนี่ เลขศูนย์ เลขสาม เลขเจ็ด ครับ เอฟ ซี ครับเจ็ดนะครับเนาะเจ็ด ศูนย์สามเจ็ด เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ แม่นบ่ สี่คนคนละหม่องบ่ อืมแม่นนี่ดอกครับ เอฟ ซี ครับ ศูนย์สามเจ็ด นี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ ศูนย์สาม ว่าตัวนี้ผมครับเลขเจ็ดนี่โอ้แม่นดีครับตัวตัวนี้ก็แม่นแต่ว่าน้อย แต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่าครับ เอฟ ซี ครับเลขเจ็ด ศูนย์สามเจ็ดเห็นอยู่จอมปลวกนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเห็นอยู่จอมปลวกนะครับเนาะเลขอยู่น้ำกัน ศูนย์สามเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับ บาทพัดลมตรงงองลงนะครับ เอฟ ซี ครับบาทนี้ ครับ บาทนี้แอดก็เลยไม่เห็นบาทสงสัยไก่สิเคลียร์ลงมาครับเพราะว่าเห็นไก่ไข่อยู่เห็นไข่ว่างอยู่นะครับเนาะ อ่ะสิพาไปเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับว่าเกิดว่ามีโชคลาภเห็นอยู่ในหันศูนย์สามเจ็ดแล้วเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับมาเบิ่งอยู่ในเอ่อสิมีบ่เลขอยู่บาทนี่ครับ เอฟ ซี ครับ เอา แอดเห็นเลขอยู่ในก้อนหินครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับกลมๆนี่ แดงที่ครึ่งอยู่นี่ครับเนาะเป็นวงกลมนี่ ก็ว่าเป็นศูนย์ก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับ ศูนย์ก็ได้เนาะครับเนาะ อืม เอาสิเบิ่งเลขอยู่ใจกลางนี่ครับดำๆนี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ เป็นเลขหยังเนาะครับเนาะตัวดำๆนี่น้อยๆนี่ครับเดี๋ยวสิขยายเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอา เอฟ ซี ครับ ขยายออกมาแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าสิชัดเจนบ่ล่ะครับ เอฟ ซี ครับ อยู่ก้อนหินครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ อยู่ใจกลางก้อนหินนี่เห็นเป็น หนึ่งเจ็ด ครับหนึ่งเจ็ดหรือว่า แต่ว่า เบิ่งคักๆเบิ่งไปมากก็ยังสองเจ็ดสามนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ คล้ายๆกับสองเจ็ดสามนี่แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแล้วก็ไปเบิ่งอีกทีนึงนะครับว่าเป็นเลขตัวใดครับ เอฟ ซี ครับ อืม เอา เบิ่งนี่แล้วนะครับเนาะพาไปเบิ่งอยู่ก้นบาทบัดนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เลขอยู่ก้นบาทนี่ครับ เอฟ ซี ครับ ซึ่งตรงกับ อ่า เลขอยู่ก้อนหินนะครับเอฟ ซี ครับอยู่ก้นบาทกับอยู่ก้อนหินเนาะครับเนาะตรงกันคือ เจ็ดสองสามครับ เอฟ ซี ครับ เจ็ดสองสามอยู่ไสที่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับเอาเดี๋ยวแอดทีนงวมบาทให้ครับเบิ่งคักๆเนาะครับเนาะเพราะว่ามันนอนแต่แข้งบ่เห็นชัดครับ เอา เอาบาทนี้ครับชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับขยายดึงภาพมาให้เห็นชัดเจนแล้ว เลขอยู่ก้นบาทถึงมาเห็นนะครับเด้อเห็นโดยบังเอิญเห็นโดยยุดก้อนหินกับเลขตัวเดียวกันเนาะครับเนาะเห็นอยู่อ่า เอา แอดก็เลยเอาก้อนหินกับบาทมาวางไว้ใกล้ๆกันครับ เอฟ ซี ครับ อ่าอยู่ก้อนหินหันเป็น หนึ่ง มันว่างบ่ได้เนาะครับ เอฟ ซี ครับมัน ก้อนหินว่างกลมใส่กันก็เลยว่างบ่ได้เอ้า เป็นอันว่าแอดสิถ่ายก้อนหินให้ อ่าแล้วก็ให้ เอฟ ซี ไปขยายเอาเด้อครับเด้อ เห็นอยู่ในก้นบาทนะครับเนาะเจ็ดสองสาม เจ็ดสองสามครับ เอฟ ซี ครับชัดเจนเลขเจ็ดเลขสองเลขสามชัดเจนเนาะครับเนาะเห็นอยู่จอมปลวกคือศูนย์สามเจ็ด ครับ มันก็เจ็ดสามตัวเดียวกันครับ เอฟ ซี ครับมีเจ็ดสามตัวเดียวกันเห็นอยู่ก้อนหินเป็น อ่า สองเจ็ดสามเป็นเลขตัวเดียวกันอีกครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เอฟ ซี ครับสำหรับเลขอยู่ในก้นบาตรเนาะครับเนาะก็เป็นเลขเจ็ดสองสามเลขอยู่ก้อนหินก็เป็นสองเจ็ดสามครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าเลขสลับกันเห็นเลขอยู่จอมปลวกอีกก็คือศูนย์ สามเจ็ด ครับเอา เป็นเลขตัวเดียวกันหมดเนาะครับเนาะทั้งเลขสามตัวสองตัวก็สิมีเปลี่ยนแปลงคือเลขอยู่จอมปลวกเห็นเลขเป็นศูนย์มองกล้องอยู่ครับ เอฟ ซี ครับบ่ทันได้พา เอฟ ซี อ่า ให้เบิ่งคักๆก่อนนะครับเนาะอืมให้เอาแข็งๆก่อนครับ เอฟ ซี เอาตามๆให้อย่าไปเอาหลายๆนะครับเอาหลายมองหลายเห็นหลายตัวหลายแห่งแปรไปเรื่อยครับ เอฟ ซี ครับอันนี้ก็เลขอยู่อ่า ก้นบาทกับเลขนะครับเด้อ อืมกะเลขอยู่จอมปลวกเนาะครับเนาะเป็นเลขตัวเดียวกันน้ำหนองสามบอลอยู่ในพระธาตุเก่าแห่งนี้ครับ เอฟ ซี ครับขอให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงทางเท่านั้นครับเอาขอจบคลิปสำนี้พอกับแม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ